สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้เราไปกันที่อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีครับ ไปกราบไหว้ขอพรพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่ง ซึ่งคนอำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีให้ความเคารพศรัทธาเป็นอันมาก นั่นก็คือหลวงพ่อดำ หลวงพ่อดำนี่ประดิษฐานอยู่ในวัดตะคำเอนอำเภอท่ามะกา วัดตะคำเอนนี้เป็นวัดที่ไม่เก่า สร้างเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด สำหรับความเป็นมาของหลวงพ่อดำนะครับ ก็มีเรื่องเล่ากันว่าเมื่อเอ่อมีข้าบดีคนมีสตุ้งสตางค์ท่านหนึ่งชื่อคุณทองหล่อเสงสุธานะครับ คุณทองหล่อเสงสุธาเนี่ยได้สร้างพระพุทธรูปทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสาม องค์ เพื่อแจกจ่ายให้กับวัดต่างๆ ทั่วประเทศ วัดไหนก็ตามนะครับ ถ้าไม่มีพระพุทธรูปก็ให้ไปรับได้ที่บ้านของคุณเอ่อโรงหล่อของคุณเอ่อทองหล่อนะฮะ ไปเอาได้เลยพระพุทธรูป แต่ละองค์ก็สวยงาม เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ความหมายของพระพุทธรูปปางมารวิชัยนี่ก็คือว่าชนะมาร เอาง่ายๆดีกว่า พระพุทธรูปองค์แล้วองค์เล่าสวยนะฮะ ก็เอาไปเอาไปวัดต่างๆก็มาขอไปท่านก็ให้ไป แต่มีพระพุทธรูปองค์หนึ่งครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ด้อยความงาม ก็ไม่มีใครอยากจะได้ไปนะฮะ เออก็ถือว่าก็ไม่สวยอ่ะ จะเอาไปทำไม ในเวลานั้นวัดตะคำเอนมีท่านเจ้าอาวาสนะครับ ก็คือว่าหลวงพ่อสน หลวงพ่อสนนี่เป็นพระที่ชาวอำเภอท่ามะกาให้ความเคารพเป็นอันมาก เนื่องจากเป็นท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วก็มีวิชาอาคม ยิ่งไปกว่านั้นยังมีความเชื่อกันว่าท่านเป็นพระที่มีวาจาสิทธิ์ คือพูดคำไหนเป็นคำนั้น เมื่อหลวงพ่อสนทราบว่าคุณทองหล่อเนี่ยมีจิตเมตตาที่จะถวายพระพุทธรูปให้กับวัดต่างๆ หลวงพ่อสนท่านก็เดินทางไป ขอรับบริจาคพระพุทธรูปจากคุณทองหล่อ เป็นพระพุทธรูปองค์สุดท้ายนะครับที่หลายๆวัดไม่เอาเลยนะ เพราะว่าหนึ่งด้อยความงดงาม แต่หลวงพ่อสนท่านเห็นว่าพระพุทธรูปองค์นี้ แม้จะด้อยความงามก็จริง แต่เป็นพระพุทธรูปที่มีเทวดามาปกปักรักษาพระพุทธรูปองค์นี้ถึง ยี่สิบเอ็ด องค์ ซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีเทวดามาปกปักรักษามากนะครับ ยี่สิบเอ็ด องค์เนี่ย ปกติเนี่ยจะมีประมาณ สิบ กว่าองค์เท่านั้นเอง แต่หลวงพ่อองค์นี้มีถึง ยี่สิบ กว่าองค์นี่ไม่ธรรมดา เมื่อ พระพุทธรูปองค์นี้ไปอยู่ที่วัดตะคำเอน หลวงพ่อสนท่านก็ให้คนเนี่ยลงทองนะฮะปิดทองสวยงามเหลืองอลามเลย แต่เหตุการณ์ที่ หลวงพ่อสนท่านยอมรับว่ามีเรื่องที่ เหนือคำบรรยายเกิดขึ้นกับตัวท่านก็คือ พระพุทธรูปองค์นี้มาเข้าฝันนะครับบอกว่าหนึ่ง องค์ท่านไม่ชอบสีทองเลย ท่านชอบสีดำ และท่านไม่ต้องการจะอยู่ในอุโบสถ ให้เอาท่านมาไว้ข้างนอกเพื่อที่ญาติโยมเนี่ยจะต้องไม่เสียเวลาเดินทางเข้าไปในพระอุโบสถให้มากราบไหว้ข้างนอกก็ได้รวมทั้งคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยมากราบไหว้ขอพรให้ท่านคุ้มครอง ขอแบบนั้นดีกว่า ตอนแรกหลวงพ่อสนท่านก็คิดว่าเอ๊ะเป็นเรื่องฝันมันก็แค่ความฝัน ปรากฏว่าฝันติดติดกันถึงสามคืน หลวงพ่อสนก็จึงเอาเรื่องนี้มา ปรึกษากับคณะกรรมการวัดแล้วก็ชาวบ้านเป็นการประชุมใหญ่เลยนะฮะ ชาวบ้านก็บอกว่าในเมื่อพระพุทธรูปองค์นี้ท่านต้องการจะให้พุทธลักษณ์ของท่านเป็นสีดำก็ควรจะทาสีดำ โดยการลงรักแล้วก็ถ้าหากว่าท่านต้องการจะมาประดิษฐานอยู่นอกอุโบสถก็ให้ท่านมาอยู่นอกอุโบสถ เห็นพ้องต้องกันดังนี้ก็เอาพระพุทธรูปองค์นั้นออกมาตั้งไว้ข้างนอกแล้วก็ทาสีดำ ด้วยเหตุนี้แหละครับด้วยองค์ท่านของ เป็นสีดำชาวบ้านจึงเรียกว่าหลวงพ่อดำ มันก็เป็นเรื่องแปลกนะครับว่าพระพุทธรูปที่หลายคนมองว่าด้อยความงดงาม แต่ความศักดิ์สิทธิ์กลับตรงกันข้ามครับ ผมได้ลงพื้นที่แล้วก็ไปสอบถามชาวบ้านเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อดำ ทุกคนพูดตรงกันว่า ศักดิ์สิทธิ์มากทีเดียว คนที่มีเรื่องเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพร่างกายโรคเจ็บป่วยที่ไปรักษาที่ไหนไม่หาย บนบานอธิษฐานจิตบอกกล่าวหลวง พ่อทองเอ่อหลวงพ่อดำ หายอย่างน่าอัศจรรย์ ขนาดพระยังงงไอ้ขนาดหมอยังงงครับเพราะว่าก็โรคบางโรคเนี่ยสะเก็ดเงินอะไรมันรักษาไม่ได้รักษามันต้องเป็นอีกนี่เขาหายขาดเลย เพราะว่าความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อดำ เรื่องโชคลาภนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับคนไทยถนัดอยู่แล้ว มีคนได้โชคลาภจากหลวงพ่อดำเนี่ยเป็นจำนวนมากด้วยเหตุนี้เองครับจึงมีคนเนี่ยเอาพวงมาลัยแต่เป็นดอกไม้สดนะฮะยาวดอกไม้แห้งไปถวายท่าน ไม่สมควรเป็นอย่างยิ่งเราไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามเนี่ยควรอย่างยิ่งที่จะใช้ของสดนะครับ บางคนจะบนบานเรื่องอะไรก็ตาม นอกจากเป็นพวงมาลัยดอกไม้สดเขาก็เอาไข่ต้มไปถวาย แต่นี่ไข่ต้มเนี่ย บางคนปอกเปลือกไป ไข่ต้มถ้าปอกเปลือกเนี่ยอายุมันจะสั้นนะครับปอกตอนเช้าเนี่ยเดี๋ยวเที่ยงเที่ยงเนี่ยเน่า เสียละ ไม่จำเป็นจะต้องปอกเปลือกฮะเก็บไว้ได้สามารถเก็บไว้ได้ข้ามคืน ชาวบ้านที่ไม่มีกินก็มา ขอไข่ของเอ่อเครื่องแก้บนเครื่องเส้นไหว้เครื่องสักการะเป็นไข่ต้มอะไรพวกนี้น้ำหวงน้ำหวานอะไรเนี่ยครับท่านชอบของหวานด้วย เอากลับไปกินที่บ้าน ก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ย มีชีวิตดีขึ้น คือเราจะเห็นว่าคนต่างจังหวัดบางครอบครัวนะฮะ เราอาจจะมองว่าไข่ฟองเดียวมันจะมีค่าเท่าไหร่ แต่คนต่างจังหวัดถือว่ามีค่านะครับเพราะว่าฐานะเขายากจน เมื่อเร็วๆนี้เราจะเห็นเป็นข่าวที่เราฟังแล้วก็สะเทือนใจก็คือ มีคนที่เขาทำงานเกี่ยวกับโรงงานเข้าไปในตลาดเอ่อตลาดที่ที่สี่มุมเมืองนะครับ แล้วก็บอกกับเอ่อ แม่ค้าขายไก่ว่า ขอซื้อไก่สักขีดหนึ่งได้ไหม สิบสองบาท ผมไม่แน่ใจว่าไก่โลเท่าไหร่แต่ผมจำตัวเลขไม่ผิดแน่ว่าเขาขอซื้อไก่สิบสองบาทเดี๋ยวพอเงินเดือนออกแล้ว ก็คงจะซื้อมากกว่านี้ แม่ค้าไก่นี่ใจดีมากครับ ให้ไปเยอะเลยนะครับนี่ฮะคนไทยเนี่ย บอกเลยว่าไม่ทอดทิ้งกันจริงๆบางทีเราก็นึกนะคนที่รวยนี่รวยล้นฟ้าเลยแต่คนที่จนนี่จนแบบที่เรียกว่าไม่น่า แทบไม่อยากจะอยู่บนโลกใบนี้เพราะความยากจน สังคมมันต่างกันจริงๆนะครับเนี่ยเราเห็นเนี่ยเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะแต่ก็เป็นไปแล้วเป็นเรื่องของพระพรหมนะพระพรหมท่านกำหนดมาว่า ชีวิตคนนี้ต้องเป็นอย่างนี้ เอาว่าโดยสรุปนะฮะว่าพระพุทธรูปนะครับ ไม่ว่าจะสวยงามหรือไม่สวยงามก็ตาม ถ้าหากว่าเรากราบไหว้ด้วยความเคารพศรัทธาอย่างแท้จริง ความศักดิ์สิทธิ์บังเกิดขึ้นแน่นอนและต้องไม่ลืมนะครับว่าพระพุทธรูปทุกองค์นะครับมีเทวดาปกปักรักษา การกราบไหว้ขอพรพระพุทธรูป ต้องไปขอผ่านเทวดานะครับให้เทวดาเนี่ยเหมือนกับเราขอพรองค์พ่อพิฆเนศเราต้องบอกผ่านหนูใช่ไหมฮะกระซิบข้างๆหูหนูให้ไปกราบเรียนถึงองค์พ่อพิฆเนศฉันใดก็ฉันนั้น การบอกกล่าวขอโชคลาภขอสิ่งใดๆจากพระพุทธรูปทุกองค์ในประเทศไทย ต้องบอกผ่านเทวดาแต่เป็นเคล็ดที่หลายคนไม่รู้จึงไม่เอามาเผยแพร่ บอกผ่านเทวดาครับเทวดาที่ปกปักรักษาพระพุทธรูปองค์นี้ขอให้ท่านเมตตาช่วยไปบอกด้วยว่าผมเดือดร้อนตรงจุดนั้นตรงจุดนั้นผมต้องการโชคลาภอย่างนี้ แต่ทุกอย่างมันต้องไม่เกินกรรมตัวเอง ยกเว้นวัตถุมงคลรายบางรายการที่สามารถจะให้ได้คือเกินกรรมตัวเอง มีหลายรายการด้วยกัน โดยเฉพาะเหล็กไหลเนี่ยฮะเหล็กไหลที่ผมเคยนำเสนอของบ้านมนตราเนี่ย คุณอาจจะมีบุญไม่ถึง มีกรรมตรงจุดนี้มีเจ้ากรรมนายเวรคอยที่จะกด บุญของคุณไว้ กดโชคลาภบดบังโชคลาภของคุณไว้แต่ขอให้รู้เถอะว่า ด้วยฤทธานุภาพเทวดาที่ปกปักรักษาเหล็กไหลที่บ้านมนตรานำมาเผยแพร่เนี่ย จะทำให้ เจ้ากรรมนายเวรไม่สามารถที่จะมาบดบังโชคลาภของคุณได้ คลิปนี้ไม่คุยกันเรื่องเหล็กไหลครับจะไปคุยกันเรื่องวัตถุมงคลที่ถือว่าเป็นจิวเวลรี่ จิวเวลรี่คือเครื่องประดับ ถ้าหากว่าเรามีอาชีพทำมาค้าขายนี่แน่นอนเลย คำว่ากำไรเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ ผมไม่เชื่อว่า คนที่ทำมาค้าขายใหญ่โตธุรกิจเป็นร้อยล้านพันล้านจะไม่ต้องการกำไรธุรกิจยิ่งใหญ่โตเท่าไหร่กำไรเขายิ่งต้องการมากมายมหาศาลเท่านั้น คลิปนี้เป็นการแนะนำวัตถุมงคลที่ชื่อเป็นมงคลนะครับเป็นกำไล ซึ่งท่านอาจารย์ต่อของบ้านมนตราเนี่ย จัดทำให้กับสายมูบูชาไว้หลากหลายรายการด้วยกัน วัตถุมงคลพวกนี้ผ่านพิธีปลุกเสกมาแล้ว และบางพิธี วัตถุมงคลบางรายการไม่จำเป็นต้องปลุกเสกนะครับเพราะว่าทำมาจากธาตุกายเอ่อธาตุกายสิทธิ์พวกของทนเสร็จพวกนี้ไม่ต้องปลุกเสก แต่อาจารย์ต่อบอกว่าปลุกเสกดีกว่าอย่างน้อยๆก็เป็นการยกกำลังสองของวัตถุมงคล คืออาจารย์ต่อเหมือนเป็นคนกลัวนะฮะกลัวว่าจะไม่แรงจริงจะไม่ขลังจริงที่จริงแล้วมันแรงมันขลังนะครับ ผมเคยเอาสร้อยเอ่อข้อมือของอาจารย์ต่อที่ให้ผมมาเนี่ยแต่วันนี้อยู่ที่ห้องพระ ผมเอาไปให้พระเกจิรูปหนึ่งที่ผมรู้จักกันดีที่จังหวัดกำแพงเพชรขออนุญาตไม่เอ่ยนามท่าน บอกว่า ครูบาช่วยปลุกเสกวัตถุมงคลให้ผมหน่อยครูบาจับกำไลของท่านอาจารย์ต่อไปแล้วบอกว่า ปลุกเสกไม่เข้าแล้ว มันแน่นไม่รู้จะแน่นยังไงจะปลุกเสกไปถึงไหนแล้วท่านก็ส่งคืนมาให้ผม ตรงนี้เองครับทำให้ผมกล้าที่จะมาพูดวัตถุมงคลของท่านอาจารย์ต่อเนี่ยเป็นของจริง ไม่ใช่ของที่ขายในประเภทสินค้าออนไลน์ สบายใจได้นะครับเป็นราคาที่ผมเอื้อมถึงแล้วก็ชาวบ้านเอื้อมถึง เดี๋ยวไปดูรูปกันระหว่างนี้มีรูปขึ้นให้ดูว่ามีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง อย่าลืมนะครับ การทำมาหากินอะไรก็ตามมีเงินก้อนหนึ่งเนี่ยเราไม่สามารถที่จะพลาดได้อีกต่อไป ฉะนั้นลงทุนเรามีกระสุนน้อยยิงต้องให้แม่นตัวที่จะทำให้เข้าเป้าก็คือวัตถุมงคลหรือว่า ผมชอบเรียกของขลังค้าขาย โอเคนะครับ ดูคลิปนี้จบติดต่อท่านอาจารย์ต่อบ้านมนตราและบ้านมนตราทุกสาขามีวัตถุมงคลที่ เป็นของขลังค้าขายของจริง ผมนัดกล้าการันตีเลยว่า ปลุกเสกและบางรายการ อำนาจพุทธคุณ ขนาดพระเกจิระดับสุดยอดยังบอกเลยว่าไม่ต้องปลุกเสกแล้วเพราะมันเต็มไม่รู้จะเต็มยังไงแล้วอำนาจพุทธคุณ สวัสดีครับที่ติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าครับ